ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับมาช้านิดนึงนะครับประมาณเกือบสามทุ่มอีกสองนาทีก็สามทุ่มเดี๋ยวขอ เข้าเน็ตแป๊บนึงนะครับขอเข้าเน็ตแป๊บนึง เดี๋ยวจะได้ทักทายกับสมาชิกนะครับผมเดี๋ยวสักพักนะครับ โอเคอะไร ก็สองทุ่มห้าสิบเก้านาทีนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับก็กดไลค์กดแชร์แล้วกันนะวันนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันที่เท่าไหร่แล้วผมไม่ได้จำวันจำคืนด้วยในวันนี้ผมนึกก่อน เจ็ดแปดหรือเปล่าวันนี้ไม่วันที่แปดแล้วมั้งนะครับวันที่แปดหรือแปดหรือเก้านะเดี๋ยวก่อนนะแปดเก้าสิบโอ้วันที่แปดครับวันนี้วัน ที่แปดแล้วนะครับวันพุธที่แปดเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับขอดู คอมเมนต์สักครู่นะครับขอดูคอมเมนต์สักครู่นะโอเคนะครับขึ้นแล้วนะครับเริ่มเริ่มแคชอ่ะมาแล้วนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับธนาวิวัฒน์ วานีปฏิยาแก้วเกิดนะครับสิทธิ์มีโชค วรวิทย์ รัตนธานีนะครับกันนิตาสุพัชชาจ๊อบนะครับด้วยความปรารถนาครับรัตนาพรโทอ่างทองสิทธิ์มีโชคนะครับธนุศักดิ์นำรายการโมดแล้วก็พรมเพชรนะครับแล้วก็ ชัยวัฒน์นะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับก็วันนี้ครับให้มาดูกุมารยักษ์แล้วกันนะครับเสร็จแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ตู้ผมนะครับอยู่ข้างล่างก็รอพิธีปลุกเสกนะครับก็ผมจะตั้งศาลกุมารยักษ์ก็อาจจะวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้ผมน่าจะทำพิธีนะครับตั้งศาลกุมารยักษ์อยู่ที่หน้าบ้านผมนะก็คือจะเอาอันนี้นะครับเข้าไปอยู่ที่ศาลนะเราไม่รู้ใครมาหรือเปล่านะครับผมนะผมก็ ว่าจะใช้วันเสาร์นี้ครับในการตั้งนะครับก็ ให้อยู่นะครับให้อยู่ที่ที่ผมจัดไปให้นะครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูแล้วกันนะครับเพราะก่อนจะปลุกเสกนะครับกุมารยักษ์เนี่ยนะครับผมต้องทำศาลให้เขาอยู่ก่อนนะครับให้เขาอยู่ให้เขามีนะครับก็บริเวณหน้าบ้านตรงมุมนะครับมุมบ้านฝั่งขวาผมทำที่ให้อยู่อย่างดีแล้วนะครับเป็นศาลไม้นะครับให้อยู่เขาอยู่แล้วนะครับผมนะเผื่อหลายๆคนนะครับนะอาจจะได้โชคได้ลาภก็ไปทำให้เขาแบบที่ผมทำก็ได้นะครับผมก็ทำให้จัดเป็นที่เป็นทางนะเดี๋ยว ให้ดูแล้วกันนะครับว่าหน้าตาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมน่าจะได้เห็นนะครับความสวยสดงดงามนะครับความวิจิตรนะครับของศิลปะนะครับที่ผมทำนะครับว่ารูปแบบเป็นอย่างไรครับอันนี้คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยความสูงนี่ประมาณสักสิบสี่นิ้วสิบห้านิ้วนะครับจากฐานนะครับขึ้นไปอยู่ตรงยอดนะครับเดี๋ยวผมขอ ให้ดูนิดนึงแล้วกันใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมขยับก่อน สักครู่นะครับเดี๋ยวผมขยับแป๊บนึงอุ้ยกล้องอยู่ไหนวะเนี่ยนะเอานะครับ อ่ะโอเคนะครับ ปึ๊บนะครับอันนี้นะครับอันนี้ก็คือใบหน้านะครับอันนี้คือใบหน้านะครับโอ้ผมปิดแสงนะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหันหน้านี้ก่อนนะพอดีแสงโอ้ยมันเข้าอันนี้ อันนี้นะครับคือคือใบหน้านะครับของกุมารยักษ์ลูกพ่อเวทนะครับผมเนี่ย เอออาจจะไม่ชัดบ้างผมเดี๋ยวผมสาดแสงเข้าไปใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะย้อนแสงหรือเปล่าไม่มั่นใจนะเออเอาอย่างนี้ดีกว่ามันย้อนแสงนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมแพนไปทางนี้แล้วกันเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมแพนทางนี้แล้วกันนะครับผมนะสักครู่นะเดี๋ยวผมแพนทางนี้แล้วกันจะได้ไม่ย้อนย้อนหรือเปล่านะโอ้หนักกว่าเดิมนะครับหนักกว่าเดิมนะเอานะครับอันนี้แล้วกันนะครับแสง อุ้ย อันนี้น่าจะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับดูเป็นจุดแล้วกันนะครับโอเคนะน่าจะดีขึ้นนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นใบหน้านะครับผมนะเป็นลูกยักษ์นะครับเป็นยักษ์เด็กนะครับอันนี้นะเออเป็นยักษ์เด็กที่ผมทำขึ้นนะครับ ก็ดูเครื่องทรงอะไรต่างๆนะครับผมนะอันนี้เป็นหล่อสำริดนะครับนะหล่อสำริดหรือว่าหล่อโบราณนะครับ ฐานนี้คือเหยียบพวก หัวกะโหลกหรือว่าอะไรต่างๆนะครับข้างล่างนะครับนะ ดูนะครับอันนี้คือจุดนะครับเป็นจุดที่ ปลอมเปิมอะไรต่างๆนะครับยากมากนะครับเพราะว่าผมก็ทำนะครับคือไม่ได้หล่อนะครับไม่ได้หล่อแต่เอามาตีที่หลังนะครับเป็นกุมารยักษ์นะครับลูกพ่อเวทเห็นไหมครับผมนะกุมารยักษ์ลูกพ่อเวทนะอันนี้ อันเลขนี้รู้สึกว่าจะหมายเลขอะไรผมหยิบเข้ามานะครับว่าพวกมึงเอาไปแทงหวยงวดนี้แน่เลยนะอ่าดูแล้วเผื่อได้โชคได้ลาภแล้วกันนะครับผมหยิบเข้ามาไม่ได้ดูเลขหรอกนะครับผมนะก็เป็นเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนะอันนี้จะเป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดที่ว่า มีตอกมีตีอะไรต่างๆไว้ครับจะมีหมายเลข number กำกับทุกองค์นะครับอันนี้คือหมายเลขเก้าสิบเอ็ดนะวันนี้กูหยิบมาไลฟ์สดไม่ได้ดูนะครับอันนี้เก้าสิบเอ็ด ดูในการทำคืออาจารย์เสรีคือแกะนะครับทุกเม็ดนะครับดีนะครับผมนะอันนี้คือการหล่อโบราณนะครับหล่อโบราณนะ ดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่ององค์ทรงเอวนะครับผม ผมยาวนะครับยักษ์ผมยาวนะด้านหลังก็นะครับดูเครื่องทรงนะครับด้านหลังนะค่อนข้างที่จะงดงามนะครับงดงามเลยนะครับงดงามเลยนะอันนี้ปึ๊บดูแล้วกันนะครับดูนะ ใครจองแล้วก็รอรับนะครับเดือนหน้านะครับเดือนหน้าจองแล้วรอรับนะครับขนาดพกพากับบูชานะครับผมนะ ก็ขนาดพกพาก็จะมีเนื้อเงินนะครับกับเอ้ยเนื้อกับเนื้อสำริดนะครับผมนะเดี๋ยวรอขนาดพกพาเดี๋ยวก็เร็วๆนี้นะครับผมจะเอาแบบให้ดูพอดีตีโค้ดอยู่นะครับตอนนี้ครับก็เลยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับอันนี้กุมารยักษ์ลูกพระเวทนะครับที่ว่านะใครชอบทางด้านศาสตร์นี้สายนี้นะครับดูด้านหน้าครับดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับด้านหน้านะสักครู่นะเออเอา ครับอันนี้คือใบหน้าแล้วนะครับใบหน้าโอ้ไม่ค่อยชัดทำไมกูถ่ายหน้าไม่ชัดแล้วกันนะครับเดี๋ยวโอ้ได้แล้วนะครับคือผมจะตั้งศาลในวันเสาร์แล้วนะครับก่อนที่จะปลุกเสกเนี่ยผมต้องตั้งศาลก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแล้วปั๊บผมจะแม่งไอ้เหี้ยกูจะปลุกเสกมั่วๆนะครับกูต้องตัดกูตั้งศาลจริงนะครับตั้งศาลให้เลยนะครับกูก่อกระเบื้องอย่างดีนะครับให้อยู่ด้านหน้านะครับตั้งไว้แล้วเพราะจะรอนะครับว่าจะสร้างประมาณขนาดสักเมตรห้าสิบนะครับไว้ที่หน้าศาลเช่นกันนะครับแต่ผมต้องตั้งศาลให้เขาอยู่ก่อนที่จะปลุกเสกนะ ดูนะครับดูเครื่องทรงทุกอย่างนะ สวยสดงดงามครับสวยสดงดงามนะครับอีกชิ้นหนึ่งนะครับคือกระทาวุธนะครับที่จะออกพร้อมกันเลยนะครับพร้อมกันนะพร้อมกันนะครับพร้อมกันนะให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะอันนี้ นะครับอันนี้เป็นของผมที่ผมใช้นะครับหลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมของอาจารย์แปลกครับผมนะคืออาจารย์เขาทำให้นะครับผมในเล่มนี้นะสำหรับผมโดยเฉพาะเลยนะครับเล่มนี้นะเดี๋ยวหลายคนน้อยใจครับทำไมไม่เหมือนทำไมทำไมไม่เหมือนของผมนะของผมนี่จะแตกต่างคือมันเหมือนกันแหละนะครับแค่แค่แค่ แค่ลวดลายแค่สีที่ลงไปแค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นคฑาวุธจตุโลกบาลทั้งสี่ครับอันนี้เป็นของผมนะเดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบแล้วกันนะครับสักครู่นะเดี๋ยวผมหยิบหยิบอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมหยิบอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับผมนะ แป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้คือคือแบบนะครับคือคือที่ว่าจะส่งคือจะสีเดียวกับกุมารยักษ์นะครับสำหรับที่ให้สมาชิกบูชาเนี่ยนะครับผมนะอันนี้ แต่อันนี้คือของผมนะครับอันนี้คือของผมที่ผมใช้เองนะ เล่มนี้ก็แตกต่างนะครับแตกต่างนิดนึงคือนิดนึงแหละมันก็เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าแค่มีสีสันเข้าไปนะครับสำหรับเล่มนี้นะก็จะเป็นพญานาคนะครับอันนี้จะเป็นพญานาคนะ ปึ๊บปึ๊บอันนี้หน้าแรกครับคือเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับหน้าแรกนะอ่าหน้าหลังนะครับให้ดูหน้าหลังก่อนนะครับหน้าหลังนะครับอันนี้คือหน้าหลังนะครับหน้าหลังอันนี้ก็จะเป็นนะครับเท้านะครับผมนะ เท้านะครับวิรูหกนะครับวิรูหกหรือว่ายักษ์นะครับนะยักษ์แคระนะครับกุมพันเนี่ยนะครับที่ว่าคุมกุมพันอยู่นะ อันนี้จะเป็นพญาครุฑนะครับพญาครุฑกับพญานาคนะครับผมนะพญานาคเกี้ยวนะครับอันนี้ก็พญาครุฑนะให้ดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดสีนี้จะเห็นเด่นชัดนะครับความสวยงามของศิลปะที่แกะขึ้นมานะครับในคทาวุธนี้นะอันนี้ขนาดยี่สิบนิ้วนะครับที่ผมใช้ทำพิธีนะครับหลายๆคนถามว่าผมใช้เล่มไหนคือเล่มนี้อะไรครับผม อันนี้เป็นท้าววิรูปักนะครับท้าววิรูปักนะ และอีกหน้าหนึ่งก็คือท้าวทศรถนะครับท้าวทศรถคือสี่มหาราชนะครับนะแห่งสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานะครับผมนะก็ดูตัวมีดนะครับผมนะอันนี้จะเป็นตัวเล่มนะครับตัวด้ามนะครับผมอันนี้ ก็จะมีอักขระนะครับผมผมเขียนไทยเลยนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับขี้เกียจนะเออเวสะพุสะนะครับอ่านง่ายๆนะครับคือท่องจากในนี้แหละนะครับผมแต่ว่าใช้บทไหนมันก็อ่านดูที่คาถานะครับเวสะพุสะมึงเห็นกูใช้ไล่ผีกูใช้เล่มนี้แหละครับในการไล่นะครับผมนะเพราะผมทำไว้ดีแล้วนะครับเพื่อให้ทุกคนไม่ได้ใช้งานนะครับผมอันนี้นะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับของผมนะเออเล่มนี้ค่อนข้างที่จะเบาแล้วทำพิเศษมาให้ผมนะ เอออันนี้นะครับผมนะก็เป็นขุนกวี ศรีสยามนะครับผมนะคือกันปลอมแหละนะดูความอ่อนช้อยนะครับผมแล้วจะมีที่เสียบนะครับที่เสียบหรือว่าที่ปักนะครับยัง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 ไม่ได้ทำคือสำหรับคนที่จองที่ปักผมผมทำไว้ผมทำไว้นะครับผมนะอันนี้เราจะได้ตรงนี้นะครับให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับชิ้นนี้นะเออไอที่นั่งหัวโดอยู่นี่คือสร้างนานแล้วนะครับเจ้าขุนนะครับอันนี้เจ้าขุนของผมนะสร้างไว้ตั้งแต่สมัยที่ว่ายังไม่ดังเลยนะครับเจ้าขุนรุ่นแรกเลยนะครับก็ไม่ส่งนะครับของผมทำไมอาจารย์มีคนมาขอบูชาหรือแม้กระทั่งต่างประเทศนะครับผมมาเดโมนะครับคนต่างประเทศ ขอบูชาเยอะเลยนะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะส่งให้ได้นะครับเพราะว่าแตกผมเคยส่งแล้วแตกผมเลยบอกว่าใครจะบูชาให้มาบูชาที่สำนักนะครับสำหรับกุมารรุ่นนี้ครับซึ่งเป็นรุ่นแรกนะครับแล้วเหลือไม่เยอะแล้วนะครับนะอันนี้นะครับเป็นเจ้าขุนรุ่นแรกนะครับผมนะให้ดูแล้วกันนะครับหน้าตาค่อนข้างที่จะน่ารักอย่างนี้นะครับไม่ซ้ำใครนะครับแบบกูกูออกเองนะครับดูเอาครับเจ้าขุนรุ่นหนึ่งนะครับปากแดงแจ๋เลยนะครับอันนี้จะพิเศษคือจุกทองนะครับแต่ถ้าเกิดธรรมดาคือจะเป็นจุกจุกสีดำนะครับอันนี้เป็นที่ผมเอาไว้เลี้ยงหรือไว้ใช้นะเอ้าโอเคเดี๋ยวผมตั้งไว้ก่อนแล้วมาพูดคุยกันนะครับวันนี้ สักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง ปึ๊บอ่ะโอเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนแล้วกันนะครับขอจัดกล้องนิดนึงนะครับจัดกล้องนิดนึงนะอ้าวถ้าเห็นเจ้าขุนเด่นๆนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนปึ๊บอ่ะ เริ่มมาแล้วนะครับอ้าวดูกันนะครับดูนะอ่ะถ้าเกิดตอนมองมุมไกลก็จะเห็นชัดนะครับแต่ว่าคฑาวุธเนี่ยนะครับเดี๋ยวสักครู่คฑาวุธเนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะสีนี้นะครับผมให้ดูเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยอันนั้นก็จะเป็นแบบของผมที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้เป็นกุมารยักษ์เอาไว้นี่ก่อนก็ได้นะออกหน้ากล้องไว้แล้วกันนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคาถานะครับคาถาที่ทุกคนเห็นที่ผมใช้นะครับที่ไล่ทุกอย่างอะไรหลังๆเนี่ยที่ว่าเคสที่มันแบบเบาๆเมื่อก่อนเนี่ยเจ๊เจ้าโอมาเนี่ยนะครับใช้เวลาไล่เป็นชั่วโมงกว่านะเป็นชั่วโมงเนี่ยนะครับแต่เล่มนี้มาแป๊บเดียวครับยอมครับยอมง่ายดายเลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับหลายๆเคสไปนะครับก็โดนนะครับโดนเล่มนี้เข้าไป เอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับ ไม่มีคมไม่มีอะไรครับผมทำมีดผมทำมีดไม่มีคมนะครับคือมันคมในฝักอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องมีคมนะครับก็ไม่บาดไม่อะไรนะครับเพราะผมเอาไว้ใช้งานจริงๆครับไม่แหลมไม่คมไม่อะไรนะครับคือลูบแล้วไม่มีสะดุดนะครับง่ายๆเลยเวลาโดนผิวสัมผัสแล้วนะครับไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะครับเพราะว่าผมค่อยๆสะกิดเบาๆไปนะครับเวลาตีลักษณะนี้นะครับในการไล่ต่างๆนะคาถาที่ผมใช้ก็เวสะภูษานะครับเหมือนกันนะครับสองเล่มนี้หลายคนบอกโอ้เหมือนกันก็เหมือนกันแหละนะครับแต่ว่าเขาแค่ทำสีแบบพิเศษมาให้ผมแค่นั้นเองนะครับคือจะมีฐานปักอย่างนี้นะครับเวลาฐานปักตอนนี้กำลังหล่อกำลังขัดอยู่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จปั๊บก็จะมีฐานตั้งเป็นรูปหัวกะโหลกครับตั้งอยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมนะประมาณนี้นะอ่าเอาวันนี้วางเล่มนี้ก่อนนะครับอันนี้มาดูเล่มเล่มของผมแล้วกันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยววันเสาร์นี้คงได้ใช้งานนะครับเล่มนี้นะเพิ่งจะเสร็จเหมือนกันนะครับอาจารย์เขาก็เลยทำให้ผมไม่ใช้นะครับเล่มนี้ซึ่งไม่เหมือนใครนะครับผมนะเออดูแล้วกันนะครับอันนี้ อ่ะโอเคนะครับอันนี้กุมารยักษ์กับ คฑาวุธนะครับจตุโลกบาลนะครับผมนะเอออ่ะเดี๋ยวผม ให้มาใกล้ๆตรงนี้ก่อนแล้วกันมาแล้วนะอ่ะทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับ คือตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเพจชมรมคนเลี้ยงผีนะครับ inbox เฉพาะ inbox นะครับเพจชมรมคนเลี้ยงผีเนี่ยตอบข้อความไม่ได้นะครับไม่ต้องตกใจที่กูไม่ตอบข้อความนะมันตอบไม่ได้ครับตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ามันโดนบล็อกไปนะครับถ้าเกิดใครสนใจหรือมีธุระนะครับให้ติดต่อเพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามอีกเพจหนึ่งนะครับไป inbox ตรงนั้นนะหรือไม่ก็ add เบอร์โทรศัพท์นะครับ add เบอร์โทรผมนะ เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับมันก็จะขึ้นนะครับเป็นไลน์ผมก็ทักไลน์มาก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับผมนะ หลายคนถามว่าราคาบูชายังไงครับผมนะสำหรับกุมารยักษ์รูปพระเวทนะครับขนาดนี้นะครับไซส์นี้ใกล้หมดแล้วแหละครับผมสร้างแค่ทั้งหมดหนึ่งร้อยองค์นะครับผมนะรู้สึกอาจารย์จะทำมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดองค์แต่มีโค้ดแหละนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดองค์เนี่ยนะครับนะไอ้เจ็ดองค์นี้ผมก็อาจจะให้นะครับคนที่เขา อะไรต่างๆนะครับผมนะบ้างนะครับผมนะ ก็ขนาดเท่านี้สิบสี่นิ้วนะครับบูชาอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับขนาดพกพานะครับขนาดพกพาประมาณสี่เซนติเมตรนะครับสี่เซนติเมตร สี่จุดห้าเซนติเมตรนะครับอาจารย์ศิริพงศ์ สี่จุดห้าเซนติเมตรอยู่ที่ราคาแปดร้อยห้าสิบบาทสำหรับเนื้อสำริดนะครับเนื้อเงินนะครับอยู่ที่ สามพัน นะครับห้าสิบบาทนะสำหรับคฑาวุธแหละครับผมคฑาวุธคฑาวุธเนี่ยนะครับขนาดยี่สิบนะครับยี่สิบนิ้วนะครับยี่สิบนิ้ว สี่พันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้รวมส่งนะแล้วก็ขนาดพกพานะครับเนื้อเงินนะครับ สามพัน บาทนะครับแล้วก็เนื้อสำริดนะครับแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมก็สนใจก็ inbox แล้วกันนะครับอันนี้ผมบอกรายละเอียดแล้วกันนะครับนะเพราะรายได้นะครับผมก็จะนะเอามาทำเนี่ยแหละครับปู่เวทเราเนี่ยครับท้าวเวสสุวรรณที่กำลังสร้างอยู่นะอันนี้คือเจ้าขุนนะครับเจ้าขุนรุ่นแรกแต่กูไม่ส่งนะให้ดูแล้วกันนะครับคนต่างประเทศหรือว่าหลายๆคนนะ ทักทายมาหาบอกอยากได้ของอาจารย์นะครับแต่ผมบอกผมส่งไปได้นะครับส่งไปต่างประเทศคอหักนะครับคอหักแน่นอนนะสมัยก่อนนะครับผมจะทำผีทำพลายนะครับผมทำผีทำพลายนะก็ไม่ได้ตอแหลนะครับอย่างเจ้าขุนเนี่ยนะครับผีครับผมพลายนะครับแต่อย่างกุมารยักษ์เนี่ยนะครับคือเทพนะครับต้องบอกก่อนนะเออเจ้าขุนนี่คือกุมารสายพายหรือเป็นเด็กดีๆเนี่ยนะครับผมที่ดวงวิญญาณต่างๆที่ว่าเด็กทำแท้งบ้างอะไรบ้างนะครับที่อยู่กับผมนานแหละเอาง่ายๆเลยนะครับเพราะผมมีกุมารเยอะไงเดี๋ยวมาดูสำนักครั้งนี้ก็จะเห็นกุมารผมเรียงเต็มเลยก็เป็นกุมารเจ้าขุนเนี่ยนะหลายคนเอาไปใช้ก็จะเจอประสบการณ์นะครับแต่ว่าเป็นพลายถึงเวลาเขาก็ไปเกิดของเขานะครับเพราะเมื่อก่อนสมัยโบราณสมัยก่อนไม่ใช่โบราณสมัยก่อนเลยก่อนที่ผมจะมา เราช่วยรักษาคนเนี่ยนะครับผมก็สร้างผีสร้างพายนะครับผมชอบนะผมชอบกับพวกวิญญาณดีๆที่เขาตกทุกข์ได้ยากประมาณนั้นนะครับคือตายโหงนะครับไม่ได้ตั้งใจตายประมาณนั้นนะครับหรือแม้กระทั่งพวกเด็กน้อยเนี่ยนะครับเป็นวิญญาณที่น่าสงสารนะให้มันมีที่สิงที่อยู่นะครับผมนะก็ทำมาไว้ชุดนี้นะครับก็ไม่ได้คือไม่เอาง่ายว่าไม่ได้โปรโมทไม่ได้เหี้ยอะไรมากมายเลยนะครับผมนะคือกูไม่สนใจว่ามึงจะต้องมาซื้อกูเรื่องต่างประมาณนั้นนะเพราะว่าผมก็ซ่อนไว้อยู่ในลังที่ในห้องเขียวผมนะครับทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับพอดีผมทำทุกอย่างสำนักเสร็จแล้วได้ตู้มาแล้วผมก็เลยเอามาเรียงนะครับก็เลยจับมาโชว์นิดนึงนะครับสำหรับคนที่มาสำนักผมเวลาเปิดนะครับก็คือสามารถมาบูชาได้ที่สำนักนะแต่จะให้กูส่งนะครับกูคงไม่ส่งนะครับผมเพราะว่าแตกแน่นอนครับแตกแน่นอนนะเอาไปช่วยทำมาค้าขายดีนะครับผมไปพบการอะไรต่างๆลองไปดูที่เพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามแล้วกันนะ โอ้ยครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีณรงค์นะครับทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับทักทายแล้วกันนะครับวันนี้นะสามร้อยสี่สิบเอ็ดบิวนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับกับเครื่องรางนะครับของผมนะสวยมากนะครับก็สวยนะครับสวยครับผมนะก็ใครที่งบน้อยรอแล้วกันนะครับแปดร้อยสิบบาทนะครับผ่อนได้ครับของผมทุกอย่างผ่อนได้ มึงไม่มีปั๊บมึงผ่อนดิอีชิบหายกูไม่ได้ว่าอะไรบอกอาจารย์ผ่อนผ่อนเสร็จกูก็ส่งให้นะครับประมาณนั้นนะกูไม่โกงหรอกนะครับกูไปโกงทำไมนะครับผมบางคนบอกเก็บเงินปลายทางหาอะไรกูกูไม่มีหรอกนะเก็บเงินปลายทางไปซื้อที่อื่นนู่นนะครับกูไม่รู้ทำยังไงนะครับทำไม่เป็นนะส่งก็ส่งเลยนะครับประมาณนั้นนะแต่ผมชอบมากเลยนะครับตั้งแต่นะได้คนแกะแบบมาเจออาจารย์เสรีนะครับแกะสุดจริงนะครับอย่างองค์นี้ครับแกะเหมือนมีชีวิตชีวามากเลยนะครับผมนะที่ฐานที่อะไรต่างๆส่วนทรงองค์เอวนะครับคนที่จองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังนะยิ่งตัวจริงนะครับสวยงามสวยงามจริงนะก็อยากจะส่งให้สมาชิกนะครับผมนะแย่แล้วนะครับรอผมตั้งศาลก่อนแล้วกันนะครับวันเสาร์นี้ผมตั้งศาลนะครับแล้วก็รอเนื้อ สำริดกับเนื้อเงินนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำพิธีปลุกเสกนะครับนะเออกุมารยักษ์ลูกพระเวทนะครับแล้วยักษ์ เยอะแยะมากมายครับยักษ์เด็กไม่ใช่ยักษ์เด็กน้อยๆนะครับบานเลยนะครับผมนะก็ลองเอาไปใช้ดูบ้างนะครับบางคนเลี้ยงแต่กุมารทองนะครับลองมาเลี้ยงกุมารยักษ์บ้างแล้วกันนะครับกุมารยักษ์นะครับลูกพระเวทนะและชื่อเต็มๆเขานะครับกุมารยักษ์ลูกพระเวทนะก็คือบริวารท่านแหละนะครับนะบริวารของยักษ์เนี่ยนะครับเป็นยักษ์เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นยักษ์เด็กนะครับดูหน้าตาอะไรต่างๆนะครับสวยสดงดงามนะครับไปดูใกล้ๆชัดเลยกันนะครับสวยจริงครับสวยจริงครับผมนะสวยจริง กูคงต้องส่งเคอรี่นะครับสำหรับนี้ครับไม่ต้องกลัวนะครับส่งเคอรี่นะเพราะว่ากลัวแบบไม่ถึงมือนะครับเอาตรงๆนะนี่ฮะส่งไปปั๊บเดี๋ยวไม่ถึงมือเดี๋ยวบรรลัยนะครับหายไปทีเพราะผมสร้างมีจำนวนจำกัดนะครับเพราะหล่อโบราณกว่าจะได้แต่ละอันแต่ละชิ้นนะครับยากมากนะกว่าจะแต่งหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเพราะหล่อโบราณนะฮะนะครับเจ้าขุนน่ารักครับผมโอเคครับมาช้าเพิ่งมาครับผมนะหุ่นพยนต์มีไหมครับผมนะหุ่นพยนต์ไม่ได้สร้างเลยนะครับตอนนี้นะสวัสดีนราพรนะครับสบายนะครับสวัสดีจุ๋มบางคนทีนะ ต่อเต้นะครับบางต้อยนะครับอยากให้อาจารย์ทักชื่อโอเคครับสนิแอนตี้ครับกูทักแล้วนะฮะนะ สวยค่ะสุดยอดครับผมเลยแล้วถามว่ามัน บูชาไว้ได้อะไรครับหลายคนเขาก็กากเกียนก็บอกว่ามันบูชาได้อะไรต่างๆนะครับผมมันได้ความสบายใจไงเว้ยเฮ้ยนะลองดูแล้วกันของทุกอย่างนะครับที่เรียกว่าสายมูเรื่องต่างๆนะครับถ้าเกิดมัน ไม่มีหรือมันไม่ดีนะครับพวกวัตถุมงคลสมัยโบราณคงจะไม่มีการสร้างขึ้นมานะครับผมนะมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์และโบราณแล้วนะครับสำหรับความเชื่อในเรื่องวัตถุมงคลและสิ่งเหล่านี้นะครับอย่างน้อยนะครับก็สามารถกันภูตผีปีศาจได้นะครับผมนะกันสิ่งที่มองไม่เห็นได้นะครับผม สามารถช่วยปกปักรักษาเวลาเราหลับได้นะครับของพวกนี้ให้โชคให้ลาภเราได้เหมือนกันนะครับผมถึงบอกว่าใครบูชาองค์นี้ไปนะครับแล้วถูกหวยนะครับมาร่วมสร้างขนาดเมตรห้าสิบนะครับก็ผมทำคือผมทำทุกอย่างร้อยหมดแล้วศาลกูตั้งแล้วนะครับ ไว้รอปั้นเท่ากับเด็กนะครับคือผมกะว่าสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนพอนะครับก็ประมาณเด็กน้อยๆนะครับยักษ์เด็กประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนกำลังดีนะครับผมนะก็อาจารย์เสรียพลปั้นนะครับแต่รอทุกคนนะครับถ้าเกิดใครได้ไปบูชาปั๊บนะครับวันที่ผมส่งแล้วได้โชคได้ลาภนะใหญ่ๆหนักๆนะครับเรามาร่วมสร้างกันนะครับกุมารยักษ์รูปพระเวทขนาดเท่า องค์จริงนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเซนติเมตรนะเอ้ยหนึ่งเออหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรคือเมตรห้าสิบแหละนะครับผมนะจะสร้างไว้อยู่ที่ด้านนอกสำนักหรือว่าหน้าสำนักเลยที่ผมทำแท่นไว้นะครับตอนนี้ตั้งศาลไว้ก่อนนะครับศาลมีแล้วศาลไม้ก็เอากุมารยักษ์เนี่ยนะครับเอาไปตั้งไว้นะครับอยู่ในศาลเพื่อให้ทุกคนได้มาขอโชคขอลาภแรงต่างนะครับประมาณนั้นนะครับรอแล้วกันนะครับรอแล้วกันนะก็ ทุกคนนะครับก็จะได้กันในเดือนหน้าแล้วนะครับประมาณต้นต้นเดือนนะครับอาจจะประมาณสักวันที่หก เจ็ด แปดนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนแล้วกันผมขอดูฤกษ์นิดนึงนะครับฤกษ์ในการปลุกเสกนะกุมารยักษ์นะครับกุมารยักษ์ กุมารยักษ์นะครับขนาดนะครับขนาดพกพานะครับ สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับเนื้อสำริดอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็เนื้อเงินอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับแต่สำหรับขนาดสิบสี่นิ้วนะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับ สำหรับคฑาวุธนะครับคฑาวุธแปดนิ้วนะครับแปดนิ้ว สามพัน นะครับ ขนาดห้าเซนติเมตรนะครับอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทคฑาวุธจะมีสองเนื้อนะขนาดพกพาคือเนื้อเงินกับเนื้อสำริดเช่นกันนะครับผมนะเออขนาดยี่สิบนิ้วนี่คือทำตามจองนะครับผมนะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย เอ้ย สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมนะโอเคนะครับตอบแล้วนะ ขอบูชาครับผมนะถ้าจะบูชาก็ inbox มาในเพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับเพจนี้มัน inbox ไม่ได้หรือไม่ก็ add เบอร์โทรผมมาแล้วกันนะครับมันจะมีเบอร์โทรผมอยู่นะครับก็ add เข้ามานะครับมันจะมีไลน์ขึ้นอยู่ add ที่ด้วยโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ โอเคผมพูดไปแล้วนะครับสวัสดีครับกุมารยักษ์ไหว้ธูปกี่ดอกครับสี่ดอกนะครับงบน้อยเรารุ่นเล็กๆครับผมเรารุ่นเล็กเลยครับผมนะผ่อนจนหมดค่อยเอาครับผ่อนเอานะครับผมบอกแล้วนะครับกูไม่ได้ว่านะผ่อนได้ครับแบบพกพาออกตอนไหนครับออกพร้อมกันเลยครับแบบพกพาก็ออกพร้อมองค์ใหญ่แหละแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ตีโค้ดไม่ได้อะไรผมก็เลยไม่ได้โชว์คือแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเข้าใจไหมแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์กูก็ไม่อยากให้เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปด้วยนะครับตอนนี้ผมก็จะไม่ได้เอาไปถ่ายรูปเลยนะครับผมก็ต้องเอาของพวกนี้เอาไปถ่ายรูปอีกนะครับอย่างคฑาวุธเนี่ยนะครับแท่นก็ยังไม่เสร็จนะครับคือคือแท่นเนี่ยคือเสร็จแล้วแหละอันนี้มีแค่นี้แต่ว่าแท่นเนี่ยสำหรับคนที่จองนะครับคนที่จองไว้สำหรับแท่นนะเอออันนี้คือคฑาวุธนะครับที่ว่าผมก็ออกมาพร้อมกันแหละนะครับไหนๆก็สร้างแล้วก็สร้างพร้อมกันเลยแล้วครับก็คือไม่ได้เครียดอะไรนะครับก็ออกแล้วทำแล้วก็หลอกไปเลยจะได้ไม่ต้องเปลืองค่าเชื้อเพลิงแล้วก็บอกอาจารย์เขานะครับอันนี้คือคฑาวุธ เราสามารถตั้งบูชาแบบนี้ได้นะครับสามารถทำฐานเองได้นะครับไม่ต้องมามาเช่าฐานผมก็ได้นะครับผมนะเออเพราะฐานผมทำค่อนข้างที่จะมีราคาเหมือนกันเพราะเป็นทองเหลืองนะครับผมนะแล้วค่อนข้างที่มีน้ำหนักหนักกว่าคฑาวุธอีกนะครับผมนะมันเป็นสองชิ้นประกบกันนะครับผมอันนี้นะครับก็คือจะปักลักษณะนี้นะครับไว้ในหิ้งพระห้องพระไว้บริเวณบ้านร้านอาหารอะไรต่างๆก็ได้นะครับเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดีนะครับนะการกระทำย่ำยีนะครับของพวกคนที่จ้องที่จะทำร้ายเรานะครับคือปักไว้อย่างนี้ก็เป็นที่เกรงกลัวแล้วนะครับผมนะเออลองดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันเพราะผมก็ใช้เล่มนี้นะครับในการถอนคุณไสยนะครับไม่ได้ใช้เล่มอื่นครับคือใช้สัตตาวุธที่ผมสร้างขึ้นมาเองเนี่ยนะครับในการทำพิธีนะครับต่างๆนะ อืมอ่ะนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมสวยครับผมเบอร์โทรผมนะครับศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง คาถา คาถาองค์คาถาเล็กออกยังครับผมออกพร้อมกันเลยนะครับคาถาเล็กเนี่ยนะครับเดี๋ยวรอแล้วกันแบบนะครับตอนนี้นะครับกำลังแกะเรียกว่าขึ้นแว็กอยู่แล้วก็ทำนะครับ นะเพราะว่าคาถาเนี่ยนะครับไม่ได้ออกเดือนตุลานะครับคาถานี่จะออกล่าประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับคือไม่ได้ไม่ได้ให้บูชาพร้อมกันนะกุมารยักษ์จะส่งก่อนเพราะว่าเปิดจองก่อนแต่ว่า คาถาวุธเนี่ยนะครับจะประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับช่วงนั้นผมอาจจะได้ใช้ฤกษ์วันลอยกระทงนะครับเพราะมันเป็นข้างขึ้นพอดีนะครับวันนั้นนะครับเป็นวันที่ดีนะครับผมนะผมก็ว่าจะใช้ฤกษ์วันลอยกระทงนะเพื่อจะมาปลุกเสกเลยครับคาถาวุธสำหรับอันนี้นะครับสำหรับคาถาวุธนะก็เลยจะออกเลื่อนช้าไปช่วงประมาณนะกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะมีแบบนะครับขนาดพกพานะครับพกพาให้เห็นเหมือนกันนะครับก็ใจเย็นแล้วกันสามารถจองได้เรื่อยๆแหละนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะยังไม่หมดหรอกนะครับเพราะผมสร้างอยู่นะเออสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับผมโอเคครับผมอืมอ้าวนะครับสำหรับจบนะครับสำหรับกุมารยักษ์นะครับผมขอผ่อนนะครับอาจารย์ผ่อนเถอะนะครับไม่เป็นไรครับช่วงนี้นะครับอาจารย์กุมารยักษ์ใส่คู่ได้หมดเลยครับผมมันใส่คู่กันได้นะครับเขาไม่ใช่ผีนะเออนะครับก็ ก็อยู่ในชั้นเดียวกันหมดแหละนะครับผมเนี่ยก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับน่ารักนะ สวัสดีครับผมสวัสดีขวัญเกตนะครับสวัสดีครับเออเอาคาถาเล็กก็เดี๋ยวรอแบบแล้วกันผมก็งบน้อยครับสั่งแบบพกพาครับพกพาพอนะครับถ้าเกิดงบน้อยๆนะครับผมนะแต่ใครงบเยอะก็สั่งแบบบูชาเพราะสร้างน้อยนะครับมีโค้ดทุกองค์นะมีโค้ดตลอดนะครับแกะนะครับเพื่อกันปลอมไว้นะครับเออมันมี number มีหมายเลขอยู่นะครับผมนะอันนี้ครับน่ารักดีเอาไปทำครอบแก้วก็สวยนะครับไม่ใช่ว่าไม่สวยเอาไปตั้งผมว่าคนทักแน่นอนว่าเฮ้ยทำไมอะไรเนี่ยน่ารักไม่เคยเห็นนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับที่บอกนะ เดือนจองคาถาวุธแล้วโอนมาแล้วครับโอเคครับผมอ่ะนะครับทักทายกันเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับพูดคุยกันครับสองร้อยเก้าสิบเก้าวิววันนี้นะครับยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับผมสำหรับสมาชิกที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับถ้าอยู่บนหิ้งพระจุดธูปสี่ดอกหรือครับไว้ปกติครับจะจุดธูปหรือไม่จุดธูปก็ได้ครับไม่ต้องซีเรียสนะครับผมพวกนี้นะครับผมนะก็แล้วแต่เราเลยแล้วกันนะครับก็บอกกล่าวนะธูปเนี่ยมันเราไม่เน้นนะครับแต่ว่าที่ให้ผมจัดจุดสี่ดอกเนี่ยคือเป็นการให้เกียรตินะครับผมนะเออท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับผมชั้นจตุมหาราชิกาก็คือสี่นะอันนี้คือความหมายของผมแต่คุณจะพนมมือด้วยมือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะครับถึงบอกว่า ผมเห็นผมเน้นไม่เรื่องธูปผมก็ไม่เน้นนะผมทำพิธีเนี่ยผมไม่จุดธูปเลยผมแค่พนมมือไหว้อะไรต่างๆผมเองนะครับเพราะผมคิดว่าธูปคือสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมานะครับอะไรที่คนประดิษฐ์ขึ้นมานะครับมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรมากมายเท่ากับธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นนะครับธรรมชาตินะครับรังสรรค์มือสองข้างให้ไหว้พนมมือนะครับผมนะรังสรรค์ปากให้พูดให้ท่องอะไรต่างๆนะครับนะแต่มนุษย์เรานะเป็นการคิดค้นวิวัฒนาการอะไรต่างขึ้นมานะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมนะเรื่องธูปเรื่องอะไรนะเข้าใจทำนักผมถึงบอกง่ายๆไม่เครียดนะเหมือนกับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเนี่ยมนุษย์แม่งไอ้เหี้ยสร้างขึ้นมาอะไรกำหนดสีขาวสีเขียวสีแดงหาอะไรต่างๆมันสร้างขึ้นมานะครับจริงๆแล้วมนุษย์แก้ผ้านะครับไม่ได้มีเสื้อผ้าใส่นะครับมึงดูสัตว์สปีชีส์อื่นนะครับผมก็ไม่มีครับมันก็แก้ผ้าเห็นกระดอกันนะครับประมาณนั้นนะแต่มีมนุษย์นะครับที่ว่ามีความมียางอายอยู่นะครับก็เลยประดิษฐ์เสื้อผ้ามานะครับเพื่อปกปิดสิ่งซ่อนเร้นอยู่นะครับเพื่อการความอุจจาตาประมาณนั้นนะครับเข้าใจนะผมถึงบอกง่ายๆมึงเกิดมามีอะไรมาบ้างล่ะ ก็มีแต่กระดอมาเม็ดนึงนะครับนะมีแต่จิ๋มมานะครับแล้วก็มาตัวเปล่าล่อนจ้อนตัวเปล่าเล่าเปลือยนะครับหลังๆมานะครับก็เรียกว่าการปรุงแต่งนะครับของโลกมนุษย์เราเนี่ยนะครับก็เริ่มมีอะไรแต่งขึ้นมาแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องจากจากอะไรล่ะจากพ่อแม่ญาติพี่น้องอ่ะเอาเงินเอาทองมารับกงรับขวัญเอาเสื้อผงเสื้อผ้านู่นนี่นั่นก็คิดว่าเป็นประนบประธรรมเนียมประเพณีอะไรต่างๆก็ว่าไปก็ไม่ผิดเพราะว่ามนุษย์เรานะครับเป็นสัตว์ที่มีอารยธรรมนะครับนะมีการปฏิบัติกันนะครับประมาณนั้นนะอืม ว่าผมไม่เครียดนะไม่เครียดนะไม่เครียดไม่เครียดอะไรเรื่องพวกนี้นะครับเรื่องธูปเรื่องอะไรนะ สวัสดีครับผมนะ สวัสดีชาลิด้านะครับโอเค inbox เข้ามาเพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับเพจนี้ผมตอบ inbox ท่านไม่ได้นะครับเพจชมรมคนเลี้ยงผีตอนนี้ inbox ถูกบล็อกอยู่ ถ้าเกิดใครจะทักเข้ามาทักที่เพจอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามนะครับนะหรือไม่ก็ นะครับหรือไม่ก็ไลน์ครับทักไลน์เข้ามาแล้วกันนะครับผมนะอยากบูชาผ่อนได้ครับผ่อนได้นะครับอาจารย์ผมชอบมากส่งไหมครับผมอยู่อยุธยาครับส่งครับผมส่งอยู่แล้วนะครับคือทุกอย่างส่งไปรษณีย์ครับยกเว้นกูยกเว้นนะครับยกเว้นนี่นะครับกูส่งไม่ได้นะครับ แตกครับหักผมส่งคอหักผมแทบจะร้องไห้นะครับโอ้โหกูส่งไปนะครับเสียซะส่วนใหญ่ผมเลยเลิกส่งเลยไม่ส่งเลยนะครับผมพอเลยเมื่อควายธนูผมที่ผมสร้างไว้นะครับผมก็ไม่ส่งเลยนะครับเพราะส่งไปคอหักเขาหักนู่นนี่หักนะครับผมเลยไม่เอานะครับกูไม่ส่งแล้วนะครับพอจบนะเออสิ่งแบบนี้นะครับคือเนื้อพวกนี้นะครับต้องมาบูชาที่สำนักนะครับแค่นั้นเองครับคือเนื้อผมผมไม่ส่งผมกลัวแตกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกเนื้อโลหะเนี่ยนะครับผมส่งนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่แตกไม่หักนะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักแล้วก็ทนทานนะ ผมจองแปดร้อยครับครับโอเคครับรู้จัก King Sawyer ไหมครับเป็นพี่น้องกันไหมครับกูไม่รู้จักหรอกครับซิง King Sawyer อะไรนะครับผมน่าชิบหายและนักเกียนหรือเปล่าวะ สวัสดีครับผมโอเคครับ King Sawyer โอเคกูว่ากูบล็อกก่อนแล้วกันนะกูว่าน่าจะนะเกียนนะครับสมาชิกท่านใดอยากพบคือตอนนี้นะครับผมงดไลฟ์สดอยู่ทุกท่านนะครับต้องบอกก่อนผมงดผมงดไลฟ์สดอยู่นะครับไม่ได้งดเออไม่ได้รับนะครับผู้ผิดนะคือไม่ได้รับช่วงนี้นะครับจะรับแต่เคสด่วนๆนะครับเคสที่ว่าสำคัญสำคัญหรือว่าหนักๆที่โทรเข้ามานะครับใครที่อยากจะให้ผมรับก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับผมจะได้บอกหรือว่าแจ้งแล้วกันนะครับประมาณนั้นนะทุกท่านที่สอบถามมันเข้ามานะครับผมก็บอกว่าเฮ้ยรอก่อนแล้วกันอดทนนะครับเพราะตอนนี้นะครับนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่ผมฟังฟังดูนะ ประมาณช่วงตุลาคมนี้นะครับก็จะเปิดนะครับสำหรับโอเพนให้คนที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับผมก็จะเช่นกันคือทำตามนโยบายของทางรัฐบาลเขาบอกว่าถ้าเกิดใครฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วสามารถมาได้แล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับขอให้มีหลักฐานแล้วกันนะครับว่าคุณฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะคุณต้องถ่ายเอกสารบัตรประจำตัวประชาชนคุณมาแล้วก็ถ่ายเอกสารนะครับบัตรที่คุณฉีดวัคซีนแล้วแม็กมานะครับแล้วเข้ามาหาผมนะครับหลังจากที่รัฐบาลนะครับประกาศคลายล็อกนะครับผมนะคลายล็อกแล้วมีนโยบายแบบนี้ขึ้นมานะครับสำนักผมก็จะเปิดเหมือนเดิมนะครับเปิดเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคืออาจจะมียุ่งยากนิดนึงคือว่าถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนมาคือสำเนาแล้วก็บัตรที่คุณฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วนะครับประมาณนั้นนะจะได้ปลอดภัยกับผู้ที่มาหาและเดินทางมานะครับเข้าใจนะครับผมอันนี้นะครับผมก็ต้องกันนะครับในตัวผมเพราะอาจจะโดนตรวจสอบได้เหมือนกันนะครับเออรอแล้วกันไม่นานหรอกครับไม่นานนะครับใครอยากเจอกูรีบไปฉีดวัคซีนแล้วกันได้เจอแน่นอนนะครับไปหาวัคซีนฉีดซะนะครับโอเคนะสวัสดีบางต้อยสีสาวนะครับเปลี่ยนเรื่องไปเรื่องนะครับจะทักทายสมาชิกก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับใครจะโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาได้แล้วกันนะครับอาจารย์ครับถ้า ถ้าตอนนี้อาจารย์เรียกเทพมาแล้วสามารถให้เทพเช็คพระเครื่องว่ามีเทวดาทุยไอ้เหี้ยมึงอะไรวะกูมึงไปพูดเรื่องอะไรนะไอโอนเนอร์มอนะครับอาจารย์ครับถ้าตอนถ้าตอนนี้อาจารย์เรียกเทพมาแล้วสามารถให้เทพเช็คทุยไอ้เหี้ยพระเทพ เทพเขาจะเช็คพระเครื่องอะไรยี่ผายมึงก็ดูดิหายถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่มึงบูชาอยู่ดีนะครับมันก็ดีนะครับเทวดาอยู่ที่ใจนะครับความขลังอยู่ที่ใจเรานะครับความขลังที่ศรัทธานะครับความขลังไม่ได้อยู่ที่วัตถุนะครับ ถูกไหมเหมือนกับไม้ไม้ไม้ท่อนหนึ่งอ่ะกูสามารถทำให้ขลังได้เพราะกูศรัทธาไงว่า วิชากูครูบาอาจารย์กูนะครับสิ่งที่อยู่กับกูนะครับสามารถเป่าไม้ ท่อนนี้ให้เข้มขลังได้ครับสามารถใช้ในการกำราบสิ่งชั่วร้ายได้นะครับผมนะกูจะไปเรียก เทพมานั่งดูพระเครื่องได้ไงชิบหายเทพไม่มีกล้องส่องพระนะมึงก็ตอบนะกูละงงเหลือเกินนะ มีคาถาบูชากุมารเวทไหมครับผมนะคือใช้คาถาเดียวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณโนได้เลยนะครับผมนะหรือไม่ก็เวสสะพุสะก็ได้นะครับผมเนี่ย สวัสดีครับ สมาชิกท่านใดอยากเจอก็โทรกันเข้ามานะครับผมนะอ่ะโอเคก็โทรเข้ามาก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันตามสบายๆนะครับผมนะโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมผมขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพอดีวันนี้ผมไปทำธุระมาค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วกันนะครับรับพรก่อนแล้วกันวันนี้อาจจะไม่นานเท่าไหร่ก็ขออภัยแล้วกันวันนี้ค่อยแก้ตัวแล้วกันนะครับผมนะอ้าวนะครับรับพรแล้วกันนะครับบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะครับขอส่งผลให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสำเร็จในชีวิตแล้วกันคิดสิ่งใดขอให้สมหวังแล้วกันนะครับอย่าเจ็บอย่าจนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ